แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศให้แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพี่ชีพรวมรวมลุกไหล
มี
เขาเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำอย่างก็ตัดคงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
Stop.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีกุม จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีกุม ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีกุมเปิดออกมาแล้วค่ะ มีดังนี้ค่ะ สิบถ้วย Eight of Cups King of Wands The Chariot Knight of Cups The Hermit สี่เหรียญ สองไม้เท้า สองเหรียญ Knight of Pentacles มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความสุข มีครอบครัวที่มีความสุข มีทุกอย่างพร้อม มีความสุขมากๆค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความรัก มีการเริ่มต้น มีการมอบสิ่งดี สิ่งดีๆให้กับอีกฝ่าย หรืออาจจะเป็นฝ่ายที่ได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่นค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความแน่วแน่ มุ่งมั่น ขยันทุ่มเท คุณทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึก แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณเป็นนักสู้นักฝัน คุณอยากได้สิ่งใดก็ออกไปฝ่าฟันเอามาให้ได้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะพบกับความสันโดษโดดเดี่ยว คุณอาจจะใช้เวลาที่จะอยู่คนเดียว ใช้เวลาที่จะคิดพิจารณาวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัว แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณอย่าได้ใจร้อนทำสิ่งใดเด็ดขาด ต้องค่อยๆพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถที่จะสร้างความมั่นคง สร้างความร่ำรวย คุณมีความสามารถในการเก็บเงินที่จะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ดีค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีการวางแผนการต่างๆในอนาคต ด้วยความกล้าหาญ คุณกล้าจะก้าวออกไปยังโลกอันไม่คุ้นเคยค่ะ ในเดือนนี้คุณก็จะมีการตัดสินใจ มีการเลือกด้วยความระมัดระวัง หรือยังหมายถึงว่าคุณมีการหมุนเงินอีกด้วยค่ะ ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ Knight of Pentacles บอกถึงว่าคุณมีความละเอียด มีการใส่ใจ รักอิสระ กล้าออกไปหาเส้นทางใหม่ๆค่ะ ในครั้งต่อไปจะเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีมีนค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย